กราบสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะมาเปิดกล่องสุ่มของพี่ที่พี่เก็บสะสมมา หลายวันเลยล่ะเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ไม่ได้เปิดอะนะเนี่ย กล่องที่พี่สะสมมา 14 กล่องนะ เราก็จะมาลุ้นให้ดูว่ามันจะได้ถาวรสักอันไหม แล้วก็มีกล่องละ3เนี่ยกล่องพวกนี้ มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะ แต่ว่าก็อยากได้ถาวรอยู่แหละ เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่า กล่องแรกนะ เราก็ได้เป็นกล่องสุ่มตัวละคร ปืนลูกซองนะครับ ทีนี้ 3 กล่อง เอาทีละกล่องก่อนนะ เกลือแกง เอาดี 24 ชั่วโมง สวยใน 24 ชั่วโมงครับ กล่องแรก อันนี้กล่องสุ่ม skin ปืนนะ skin ปืนเอกอะไรสักอย่างหนึ่ง สวย สรุปแล้วได้ 6 วัน เปิดทีเดียวหมดเลยดีกว่า เน้นๆ ปืนนี้ล่ะ สวย สวย คือเกลือมาก ดี อันนี้พี่ได้ประจำอยู่แหละ กล่อง skin ปืน ปืนอะไรวะจำไม่ได้ ช่างเถอะ โอ้โห เกลือหนักมาก โอ้ skin ปืนลูกซอง เกลืออีก เกลือไปอีก อันเนี้ย สุ่มทีเดียวเลย 20 เราได้อะไรอ่ะ แรคคูน น้องแรคคูน อะไรอีกอะโอ้โห skin แรคคูน อะไรอีกอะหมาพี่มีแล้ว สวย ก็ประมาณนี้แหละครับ กล่อง skin ปืน แล้วก็ตัวละคร แล้วก็ skin ตัวละตัว skin skill skin สัตว์ ก็ประมาณนี้ เราก็ได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งอะแหละ แรคคูน แรคคูนน้อย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกัน พี่มาเปิดกล่องสุ่มให้ดูแค่นี้แหละ